สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดหนุ่มช็อกซื้อบ้านมือสองผ่อนมา2ปีพร้อมรีโนเวทจู่ๆธนาคารมายึดขายทอดตลาดวันที่ 17 พฤศจิกายนนายธนาทิพย์สังเกตกิจอายุ 40 ปีเดินทางเข้าแจ้งความกับพันตำรวจตรีชลพันธ์ขวัญศรีสารวัตรสอบสวนสภ.วิเศษชัยชาญจังหวัดอ่างทองหลังจากเช่าซื้อที่ดินพร้อมบ้านเลขที่ 18 หมู่ที่ 11 ตำบลม่วงเตี้ย อำเภอวิเศษชัยชาญเมื่อวันที่ 9 กรกฎาคม 2564 กับทางบริษัทแห่งหนึ่งซึ่งเป็นบ้านมือสองที่ทางบริษัทประกาศขายตนได้ทำสัญญากับทางบริษัทและวางเงินดาวไป 30,000 บาทโดยผ่อนชำระเดือนละ 10,000 บาทจำนวน 30 ปีและได้จ่ายเงินดาวและผ่อนชำระกับทางบริษัททุกเดือนมาโดยตลอดพร้อมทำการปรับปรุงตกแต่งบ้านซึ่งเขาอยู่อาศัยมาได้นาน 2 ปีกระทั่งเกิดเรื่องราวที่น่าตกใจจนแทบช็อกเมื่อทางเจ้าหน้าที่ธนาคารแห่งหนึ่งเดินทางมาที่บ้านจึงทราบว่าบ้านหลังดังกล่าวที่ตนเองผ่อนชำระอยู่นั้นแท้จริงแล้วมีชื่อหญิงสาวคนหนึ่งเป็นผู้ครอบครองทำสัญญาเช่าซื้อกับทางธนาคารเมื่อปีพ.ศ. 2562 และทางหญิงสาวคนดังกล่าวไม่ได้ผ่อนชำระต่อทางธนาคารจึงเข้ามาตรวจยึดทรัพย์โดยเมื่อวันที่ 6 พฤศจิกายนทางเจ้าหน้าที่ธนาคารได้เดินทางมายังที่บ้านพร้อมสอบถามตนเองว่าคุณเข้ามาอยู่บ้านได้อย่างไรซึ่งบ้านหลังดังกล่าวมีชื่อผู้หญิงคนหนึ่งเป็นผู้เช่าซื้อทำสัญญาผ่อนชำระกับทางธนาคารเมื่อปีพ.ศ. 2562 เดือนละ 7,000 บาทโดยทางธนาคารแสดงเอกสารหลักฐานให้ดูแต่ตอนนี้หญิงสาวคนดังกล่าวไม่ได้ผ่อนชำระกับทางธนาคารจึงมาตรวจยึดทรัพย์สินเพื่อไปขายทอดตลาดตนจึงรีบแจ้งความกับตำรวจเพื่อดำเนินคดีและติดตามตัวเจ้าของบริษัทที่มีการทำสัญญาเช่าซื้อกับตนเองและจ่ายเงินไปนานกว่า 2 ปีรวมทั้งเงินดาวและค่าปรับปรุงตกแต่งบ้านใช้ไปทั้งหมดก็ประมาณ 350,000 บาทมาทำการสอบสวนขยายผลดำเนินคดีตามขั้นตอนของกฎหมายและฝากเตือนภัยหากจะซื้อบ้านและที่ดินควรตรวจสอบเอกสารและหลักฐานให้ชัดเจนก่อนที่จะทำการเช่าซื้อต่อไปขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ